นี่ทุกคนอ่า เรามีลุ้นมากเลยทุกคนเป็นวอร์ดเอสโฮแอนด์เฮ มาทุกคนเห็นว่าน่ามีนะบนนี้มันจะ
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเงียบเสียบหลาก็เสียงเงียบสวยดำปื้ด เจ็บคอทุกคนมาวันนี้บังเอียดจะพาทุกคนมาบุกแหล่งปลากัดที่บังเอียดพามิสเตอร์รอนนี่มาช้อนนะครับ จากปีที่แล้วเราได้ปลากัดป่าสีฟ้ากับลูกสายพันธุ์เอสโฮเอเลียนไปวันนี้เรามาดูว่าเราจะได้สายพันธุ์ไหนและก็ตัวเสียอะไรกลับไปฝาก เอฟ ซี มารับชมกันแล้วกดกดไลค์กดแชร์แล้วมาอะไรกันเลยเชียงเพลงเงียบร้อนไว้ก่อนนะทุกคนไปบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นี่ทุกคนตรงนี้ที่จริงเมื่อก่อนมันก็มีนะแต่ว่าเขาแต่งวังซะแล้ว จริงเหรอ มีนะมั้งจ้า ไม่มีพื้อ นี่ทุกคนอ่า เรามีลุ้นมากเลยทุกคนเป็นวอร์ดเอสโฮแอนด์เฮ มาทุกคนเห็นว่าน่ามีนะบนนี้มันจะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไหนมันจะอะไรที่
น้ำตื้นอยู่เลย
เติ้นนี้เลยของแท้มันจะ นี่บนนี้เองทุกคน นี่
ลองลองเลย
ลองเลยปางชื่อก่อนทุกคน
ตัวมันยังลูกมั้ย
อันน่าทุกคนจ้า
ยังลูกมั้ย
มาที่
แสดงว่าอิฟซิมิว
โอ้หญ้าสวยแรงทุกคนเออ
ในข้างล่าง
หญ้าสวยมากขี้หัวทุกคนพบแล้ว มาดูดิ
หัวเป็ดเลยนะ
อ้ามจ้า มาแล้วมึงจ้า เขาแต่งวังหมดแล้ว เอฟ ซี
เรียบร้อยก็แต่ง
นี่ทุกคนเขาแต่งร่องให้แล้วนี่ มึงโอ้ยทุกคนมึงจ้ามีปลา
ไปเลยกูกลัว
วังสวยแล้วทุกคนเออ นี่คน
กูกลัว
ปลาเยอะเลยนะ แต่ดิ
ไปดิช่วงกันเลยดิ
มันต้องมีสักอันแล้วจ้า มึงจ่าไล่ข้างบนเลยดิ ไล่มันออกไปออกไปเลยดิ มาเลยทุกคน อือหือ เขาแต่งไว้สวยหมดแล้วทุกคนเออ ไม่รู้ว่ายังไหมนะ อือหือนี่เรามาสำรวจ สายสำรวจอะไรบางอย่างนะ พบไหมมึงจ่า พบลูกไหมหญ้ามันเตียนหมดแล้วทุกคน คือพออะ พบลูกมาแล้ว แต่ว่าเขาแต่งหญ้าเตียนหมดแล้วทุกคน พอหญ้าเตียนหมดแล้วนี่โอกาสได้นี่น้อยแล้วทุกคนเออ มาเลยดิ อืม แต่ว่าโอกาสมี ไม่รู้โอ้ได้ทุกคน ฮะ ไม่มีหญ้าให้โอ้โหมันลงน่าจะลงบ่อใหญ่นี้มาแล้วมึงจ่าเออ เพราะว่า ตรงนั้นมันเตียนหมดแล้วมึงจ่า มึงเห็นว่ามันน่าจะลงบ่อใหญ่หมดแล้ว มึงเห็นมาแล้วในบ่อใหญ่นี้ก่อนนี่ อือหือทุกคน บ่ออย่างนี้มีลุ้นแต่ว่าไม่รู้ลึกไหม มาเลยมึงจ๋า บิสมิลลาห์ โอ้โหหอยโขงเลยมึงจ๋า อืม เอาไม่ทีมจ๋า
ไม่เกี่ยวมั้ย
ไม่เกี่ยวที่ ถ้ายังก็ยังในบ่อนี้มึงเห็นป่ะ
อืมบนนี่
เอาหน้าฟอง มึงจ๋าเงี้ยป๊บฟอง
อืม
เดียวนี่ อืมไม่ป๊บที่
ดูก็ไม่เห็นนักโล
เดินไปเลยขอบนั้นมึงจ๋า ลึกไหมไม่รู้มึงเห็นเดินเลยก่อนอุ้ย โดนแล้วทุกคนมึงเห็น
ลงกันเลย
ตัดวางแล้ว อือหือมันจ๋าว่าลงไปเลยถึงว่าอือหือ
ลินแกงกาโอน
เอาทุกคน เราต้อง ไม่ยังไม่เจอ
ไม่รู้
เรียบร้อยทุกคน ย่าหนูมึงเห็นว่าน้ำมีรุ่นวะ ตรงนี้ไหนดูเลย
ไม่มีเรื่องทุกที
มัน เล็กเตรียมขาทุกคน มาเลยทุกคน เรามาแล้วเราต้องให้ได้เลย อ่า หญ้านี้มึงเห็นว่าน้ามี ขอบบ่อนี้มีแน่เพราะตรงนู้นมันเปลี่ยนหมดแล้วทุกคน
เขาปรับที่หมดแล้วนะ
ใช่เขาทำให้สวยแล้ว
ทำปลูกผักหมดแล้ว เห็นไหมบอกว่าเรียนมาจับทีนี้ก็เรียบร้อย
เขาเก็บไปหลายรอบแล้ว อืม
เพื่อนทำการทุกที หลายที่แล้ว
ลองไงดิ โอ้โหโดนแล้วจ้ะ
ลงไปดู
มาไม่เล่นเหรอ พังกันแล้วมึงจ่าลูกกุ้ง
ไม่ต้องดู
เดี๋ยวได้ใจเย็น ทุกคน เจอฟองไหมเลยดิ พบฟองนี้พังชื่อเลยก็เนอะ
ของจริงเลย
อืม ยังไม่เจอนี่ทุกคน น้ำเยอะใช่ด้วยทุกคนเลย อ้าวยังไม่เจอ ชิบหายแล้ว โอ้โห อย่าบอกว่าบาง
เดี๋ยวนี้นะกับรอยที่ยิงกันต่อ
ใช่นี่มึงอย่าต้องมาเดี๋ยวนี้กับบังจ่า ที่น่าจะได้ทุกคนเลย ป่าหญ้าเขียวนี้เลย ป่าหญ้าเขียวนี้น่ามีรุ่นทุกคน
เดินมาสิบแปดนาทีแล้ว
เป็นนาทีเหรอ ฝังจริงนะตัวอะไรยัง
นาที
ไม่มีเดียว
เดี๋ยวดู ดำปืด
อ๋อลูกก็ไม่มีเลยเห็น
เออลูกก็ไม่มี
อือหือ หน้าก็สวยเกินทุกคนเลย อือหือ ตำรวจเล็งไหมเราเงียบ
ตำรวจเล็งใหม่
อ๋อล้วงไงมึงจ้าล้วง
ได้ลูกคงเหยียดก่อนเลยต้องจะได้ลูกร่วงกันที
อ๋อ อ๋อ มึงเหยียดลูกสองเนี่ยมึงจ้า
สอง
อือหือ
ลูกปลาก็ไม่มีมีแต่หัว
อือหือ พบบอกตัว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 ดิ ไม่โยงเลยทุกคน
ไม่ยงเลย
เว้นหลับไปเลยลองนู้นที่ไป
ไป
อ๋อทุกคนเออ
เลย
ลำบากแล้วบางอย่าง
แหล่งในตำนานไปแล้วล่ะ
น่าจะโดนหลอกแล้วทุกคน อืม ไม่รู้จะได้ไหมดิ แล้วในร่องนู้นมันจะ ร่องนี้น่ามีมันจะ หยาบทุกคนหยาบ จะได้ไหมนะวันนี้ โอ้โหแต่ว่าต้นเมา ล้างเลยทุกคน ถ้าเราไม่ได้ข้างบนนี้ก็ เปล่าทุกคน อือหือ ว้าวจ้า ข้างบนนี้มันจะลองได้ยัง
บน
มีไหมก็ไม่รู้ แต่พอหญ้าไม่รกมัน
ไม่ค่อยรวยนะ
มันไม่รู้กี่ช่วงพือกันไอ้พี่
เนี่ยไม่ค่อยรถไม่ค่อยรวย
อ่า
น่าดู จบแล้วไหม
ถูกแล้ว
ปิดเป็นเองแล้ว
ปิดไปหนึ่งแรงละ เอามึงจะสวดแล้วตรงนี้ ไม่มีเหรอ โอ้หยาบทุกคน
ทำน้ำเป็นเองแล้ว
ปิดตำนาน ไปหนึ่งแรงแล้ว เดี๋ยวมึงกันซ้อนอะไรใต้นี้ก่อนดิ อย่าแค่ปิดตำนานเลยจ้ะ จะปิดไปไหนเนี่ย เทือกเพตรงนี้โอ้โหหยาบทุกคน ลูกก็ไม่เจอเลยแต่ว่า ชัดหยาบ น้ำก็ค่อนข้าง แฉะเองนะ แต่ไม่เจอลูกเริ่มเจอ อืมไม่เจอเลยทุกคน ปิดตำนานแล้วเจอ
ประมาณแล้ว
เรียบร้อย
โอเคทุกคนหมายนี้
ปิดตำนานแหล่งปลากัดป่าดีกว่ารอนนี่ my friend no have ปลากัด in Thailand and ในรองนี้เขาพาทำแปลงผักซะแล้ว Thank you, goodbye, see you clip take อะไรก็ take the video U K thank you the best play bro.